สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิราภรณ์ เทียนชัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาโทรคมนาคมและโครงข่ายค่ะ วันนี้จะนำเสนอ dashboard ในหัวข้อสถิติข้อมูลจำนวนการได้รับวัคซีนโควิด-19 ของประเทศไทย แบ่งแยกตามกลุ่มเป้าหมาย สะสมตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2564 ค่ะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นตารางสถิติข้อมูลภาพรวมของประเทศนะคะ ว่ามีจำนวนผู้ที่รับวัคซีนเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 เข็มที่ 3 และโดสทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะคะ ในแต่ละช่องเนี่ยก็จะบอกทั้งข้อมูลที่เป็นตัวเลขแล้วก็เปอร์เซ็นต์ออกมานะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่งเนี่ยเราก็จะแยกย่อยออกมาแล้วค่ะว่ากลุ่มเป้าหมายมีใครบ้างนะคะ ซึ่งช่องแรกนะคะก็จะเป็นจำนวนผู้รับวัคซีนเข็มที่ 1 นะคะ เป็นสีฟ้านี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีเขียว เป็นจำนวนผู้รับวัคซีนเข็มที่ 2 ค่ะ แล้วก็สีชมพูนะคะ เป็นจำนวนผู้รับวัคซีนเข็มที่ 3 ค่ะ และตารางข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตารางข้อมูลภาพรวมทั้งหมดนะคะ ว่ามีจำนวนเป้าหมายทั้งหมดเท่าไหร่จำนวนผู้รับวัคซีนเข็มที่ 1 2 3 เท่าไหร่ และจำนวนโดสทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งเราสามารถดูแยกย่อยตามที่เราสนใจได้นะคะ สมมติว่าดิฉันสนใจเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้านะคะ ก็กดไปที่เจ้าหน้าที่ด่านหน้านะคะ มันก็จะขึ้นแสดงข้อมูลของเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ภาพรวมของประเทศในแผนภูมิแท่ง แล้วก็ข้อมูลข้างล่างค่ะ ในตารางนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูกันที่แผนภูมิวงกลมค่ะ แผนภูมิวงกลมเนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดนะคะ ที่ได้รับการฉีดวัคซีน แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ ซึ่งจากที่ดูเนี่ยก็จะเห็นเป็นประชาชนทั่วไปนะคะ ที่รับวัคซีนมากที่สุดนะคะ ส่วนที่น้อยที่สุดก็จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มตรงนี้ ก็คือหญิงตั้งครรภ์นะคะ ได้รับไปเพียงแค่แสนกว่าโดสเท่านั้นเอง ต่อไปนะคะ ตารางสุดท้ายนะคะ ตารางฝั่งนี้นะ ฝั่งขวา ก็จะเป็นจำนวนโดสทั้งหมดนะคะ ที่บอกย่อยตามกลุ่มเป้าหมายว่า แต่ละกลุ่มเป้าหมายได้ไปรวมทั้งหมดกี่โดสนะคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เอามาทำใน dashboard นี้นะคะ ได้แหล่งที่มาก็คือ นี่ค่ะ กรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ซึ่งในข้อมูลตรงนี้นะคะ มันจะมีแบ่งย่อยเป็นรายวันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้รับวัคซีนทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็มีความน่าเชื่อถือมากนะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขโดยตรงค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ